พี่น้องอย่ากไดรยังมาเลือกเอาเด้อพ,พี่นกบจงบ้านเดียนพี่กุญแจอุ้ยคอยกันเห็นต้องยากเลยโอ้โหไทยหมดแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้คือปลาแดกบเนี้ยปลาแดกปลากระเต้าของทางแขวง,ง,งสลาวันเฮ้า สบายดีเด้อ FC ลู่มอินเล่าสาวสารวันสูปูสูคน,นน้อมือนีเส้หองกับยูทีตลาดเด้อกำลังเลิกเรียกเลิกงานแล้วตอนนี้กำลังสีเดินทางไปทีอ่าทางเมืองไว้ว่าปี้หลังจากที่มือว่านี่น้อเส้หองได้ไปสื่อเฮ็ดสื่อเฮ็ดน้ำข้าวเจานี่หละ เพราว่าได้เฮ็ดมาแต่เมื่อไหม่ว่าปีก็เลยว่ามือน,นี่อยากลองขับรถไปเบิ่งอยู่แถวเมืองไหม่ว่าปีว่าจะมีเฮ็ดหรือว่าอาหารตามฤดูกาลลร้ลสำใดเนะาะพี่น้อง นงก็ะทบลถมาตามทางนอกหอดบัตรม้ค้าแล้วอยกกือใกล้บนเขาเจาา้าขาค้ายหัวดล้ายเครื่องจักรสารนาะขี้มาเท่าขึ้นวานอกขึ้นภูมิในใจจักรซิมี่ของกินหรือบอ่อเพราะว่าขี้มาตามบนทางก็เห็นตูบตูบแต่บนทางแต่ว่าบ่มียังเลยเป็นแบบว่างเป้านะดีเขากำลังสีหอดหัวเมืองไม่ว่าปีแล้วได้ไปเบิบ่งเบิ่งบนทางนั้นกันได้หนึ่งนอกเวลาไปบนบนทางทางหนึ่ง เป็นแบบบรรยากาศท้งให้ท,ง,ท,ทงหน้าพี่น้อง่นกำลังเตรียมจาดำหน้าเนาะถาดเตน,น้าเ่นไทยแหละเดี๋ยวจะหน่อยไปเบ่งที่ทางงนานีบอนผัวเมืองไม่แลวการทางไปแกะกูนหรือว่าสินี่แต่ยังกินบอนเนาะไปนะเดี๋ยวมอสีหอดเลยพี่น้องข้างหน้านี้จะเป็นตลาดป่าเนาะขาสิพผาไปบ่งบรรยากาศน้ำกัน อันนี้มันบรรยากาศระหว่างทางเนาะเดี๋ยวกายหนึ่น้อยหนึ่งนี่ก็สิเป็นตลาดปลาเราจะขี่แถวนี้เป็นตลาดปลาเด้๋ยวนี่มีนี่มีอยู่บริเวณนี้ฮะเดะเขาจะมาคายองอยู่นี่อาจจะเป็นตลาดนัดต้องอยู่เบื่อได้นี่นะเหรอย่ามวันอ๋อยามเสาตลาดนัดยามเสาหลายกลัวเออ มามันเป็นตลาดนัดอยูนดีบแมเนานะเดี๋ยวไปเบิงเ่งแถวครัวเมืองใหมว่าปีบกันแล้วนนเนาะดีกว่าได้ยินข้าว่ามีป้านะรุุนคือกันยู่ว่สสิได้ยังกินบอระวางเฮ็ดหรือว่าป้าหรือว่าอีหยังอาหารตามฤดูกาลนะมันคือแถวหนีมักมีหอยขี่กระต่ายกินบอหอยขี่กระต่ายเออพอดีแหละปะเดี๋ยวจัดการขัพาเราซื้อของกิน วนี่กบต้านไร่ไร่พี่น้องเลยตามระวังทางโซ่ฝากถ่างนี่เนาะมีแตก่กบต้านเต็มเลยก็ปแปลใกใจที่ว่าขี่ไปหอดหัวของเมืองใหม่ว่านะปี๋นะมีแต่กบมีแต่มตักต้านเนาะเามาคายบ้างไหมเนี่ยเต็มเนาะขางถ่างเห็นแตก่ตกบต้านเต็ม,ตตาตมถามกลางบรรยากาศทงไายทงหน้าอีกเนาะสวยงามแถวนี้ทองฟ้ามือนจะปอดโปง่งเบอร์น,นี้ปอดโป่งแห้งเห็น,นอ้ยสัมผัส ทำบรรยากาศทุ่งไทุ่งหน้าพี่น้องเลยงามพี่ต้าเมื่อกี้รถลินคันอะไรแนวกินกับพวกพิษวังดอกเพราะว่าได้ขี่รถลินกับพอใจเลยเนาะแต่นานสิได้นานสิได้สักอย่างหนึ่งเมื่ออย่างอะไรยังกับตรงใดแนวหนึ่งนาะอกระถึงนากระเม็ดขัวแหละเยอะสีหอนแหละสีหอนซ้าเถื่อแหละวหอจะเถื่อเย็ดเลยนะไอ้ที่เขาเป็นลูกค้าเราเต็มเลย ใกล้ๆคุณแระเด้อปกติี่ตัวแถวนี้ก็คล้ายหมากต้านนี่แต่ว่าเหมือนก็เว้นหมียังเลยเด้อก็สิได้กินน้ำพรอยู่บอบอะไรเมือนี้นะไว้วหัวตัวขั้วหายไปหลายแดดไม่ใช่ขี่ปไปเบิ่งได้นหนึ่งแถวนี้เป็นคัวคัวเมืองใหม่ว่าปีแล้วพี่น้องเนาะคือเว้นหมียังเด้อที่จะบอกเผา บะม,มีเอ้าเจริงๆแล้วบาีิสิมีแนวกินแนว่ยเาขี่ไปอีกนิดนึงเนาะไปตลาดนัดก่อนตลาดนัดตรงนี้เออตลาดปลาหรือว่าเขาไปหลอดตลาดด้านนั้นเลยบ่แจก็กแล้วมิวเขาไปหลอดตลาดเมืองใหม่เลยบ่เนาะก,กระเทิร์ได้ไหมอะไรเออไปหลอดเบิ่งตลาดเมืองใหม่ว่าปีเลยเป็นแนวเดนอันนี้คือขานำชุดโดนพี่น้องมันนเอกสร้างไหม่ล่อย ก่อนใส่ขวดยลุ่มนี่อ่ะซุ่มให้เบิอร์ในเบิ่งนี่เห็นปะขวดจมเขาเอ,อิ่นอยู่เบื้องพุ่นซุ่มได้บ่เอาวกดไปเล็กนึงเด้อ่าไก่แล้วอยู่เบือ้องพุ่นเอื่นขวดจมนอตอนสมัยตะกี้กลับไปซุ่มจุนาขึ้นเด้อตอนสมัยตะกี้ว่าท่านม่มีขวดสนิทน,นะได้๋ยขามบักย่ามย่ามที่ว่านามถ่วมย่ามนามถวม่วมขวดนอและย่ามที่ว่าหน้าบกไก่ขี้รถจักรลงไปทางลุ่มพัน ก็สืเอมมาคว้าจมหันย่านานามถั่วมมันจมมันบบเห็นควา้าเฟรนดมาคว้าจมเนาะเอออะไรขี่ไปขี่มาเพ่ินนะตลาดยูไชนบาดีาาไปแล้รอีกนหนึ่งไปกินมาไข่เน่ายกิู่ผ่านตอมนเพี่น้องเขาขี่มาพอดีหนึ่งสโมนาอกกับ่บ้านนันะน่องไปน้อยหนึ่ง ก็เลยจอดถามเขาจ้าจแข็มทา่าอังว่าเออตลาดป้าอยู่แถวได้ไหมแถาอยากได้เฮ็ดอยากได้ป้าเป็นกันนี่จะทางเวียนนั่นลงอะไรซึ่งวันยาวขี่มากระเห็นเลี้ยวกับโบไา่ปันได้แต่ว่าเดี๋ยวสิาพาไปแหเบิึงก็ได้บางเช้อได้เนี่ยไปกินค่ะเห็นอยู่นี่เป็นแบบอันนั้นเป็นเม็ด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 หนาเจ้เม็ดเฮ็ดพอเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันทั้งหน้านี่มันี่คำเลยแล้วกันาหารหล่อเบิ้งหล่อแต่งกินลับไป นอทางแวน่านุ่มทางแวน่านุ่มแถวนี้แหละแต่ว่าเขามาเบิ่งนสไลด์นี่เขาขายน้นตำตาลตูมยักซี่อีนี่บอกแบบตูมด้านนี้ผมไม่ยังเลยตูมนี่เด้ <c oughs> ไปพึ่งทั้งนาอีกคอนเดทานทั้งนาเขาจะคลายยังสื่อยัง้งนอหญ้าจดแล้วอยู่นี่ ขายเบิรแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเดือมึงมท่านไหนมาเอาเออเขาสร้างปลาสร้างอะไรกับพวกมาเอามีเฮ็ดกองขายแต่ว่ามีเฮ็ดขายเฮ่านี่นะเสียที่ไหมค่ะก้อนบานนี้ทุเรศไล่เข้ามาอยู่ไสนบานหน้าร่มเทางเสลนทางเส้นไปถ้าเบิดหน้เบิรใการบริการกินเฮ็ดพ่อเดือกไปไปจันกรับ เป็นถ่านพวกเอาน้ำเด็กกินนั่นอะไรนั่งเหนเนาะหมกอกหมกข่อยพวกเนียอะไรบาร์เรลฟขึ้นไหมเขาบอสบอสพวกสุขภาพเมื่อวี่ยงแต่ว่ามันทานรถเมวี่ย่างนี้อันนี้พวกบ้านเองนี่แหละแต่เขาจะไปตั้งเสพแล้วเขาก็ถือไหวนะบ้านหมูกระหล่งละหนึ่งเออตกลาเนาะหมูมาจอดไปจักรไทรขั้นแล้วบ่มีเฮ็ดข้าสมพกอว่าเฮาหยางมาเฮ็ดเบิร์ดโอ้ยขอบใจเด้อขอบใจหลาย งในหาตามเที่ยทางเบิงว่าาปัจจัยขายยังเน่สไลด์บอกหานขายอยู่แทวบ้านเท่านนี้เขาจะมาขาย นั้นบ่โอ้กระปูนเอาพี่น้องของดี <c oughs> แกงกระไหมเนาะบ่มีเ่เฮดมียาไขยเนาะขอบใจขอบใจแล้อ,อีกตอนนึงไปเบื่อขั้นิ่นเห็นอ่ามะกล้วยว่าสิพากันไปซื้อมะกล้วยอยุบผงกะหามะกล้วยบ่มีสิกินเนาะช่วงนี้ฝนมันตกแล้วก็อากาศมันบ่ฮ้อนเฮดก็เลยบ่ออกพี่น้องเอ้ยค่ะเดี๋ยวรออีกหนน่อยึงแล้วก็ เวร้องกินของอยากได้ี่บอขึ้นวยบัวใหญ่นอนวยเล็กน้อยนึ่งกะตายบ้านบัเป็นกระตายปล่าหรอาทุเขียนที่นอกนี่เป็นมีกบนับนอกบ่มีเห็ดยังบหรือยเนล่ง ยังไงนี่ฮะโอ้ปลาแดกเหนียวโอ้พี่น้องนี่นี่นี่สิมารีวิวมีคนไทยเวียงผูน้นึงเนาะเขาจะเป็นคนาวหูจักกับสหงเนาะเขาว่าไปรีวิวปลาแดกเหนียวปลาแดกปลากระเต่าสาราวัตแหเน่ให้เบิ้งใกล้ๆนี่เด้ออันนี้คือปลาแดกเหนียวปลาแดกปลากระเต่าของทางแขวงขาสาราวัตเฮาจะค่อยกินบ่ไม่ค่อยกินบ่สไลด์เขาจะเอป็นน้ำเจลไปเห็ดเจล ำอิ่มแดกเนาะได้อยากได้คอมเมนต์มาเด้อแต่แดกแต่แดกเหนียวได้ยังล่ะ ว่ายากได้กกล้วยในตอนนี้บ้านเนะน,นี่ยตลาดขายดีด้วยต้องมาดีนอ้ําตลาดตลาดขายของกินตามคนท่านตอนน่้มันอยู่บ้านบึน่งพามี่น้องอยู่เมืองว่าปี้เออแคงสลรวันเขาเอง ตอนตะเกียกเจอว่าเขามาเตซาลาวัทหันตาขึ้นถามเป็นสิค้ายหุองกินยังร้ายเนาะก็เลยว่าเออลองขี่รถมาลินเบิงบังเทือยได้ยังเไม่กินน่ะนะเราว่าเที่ยวนี้ยังว่าท่านได้ยังเลยนี่สิกับหอดเหือดอะไรยังว่าได้ยัง แม่หันไปหอดจดรถจึกบ่มีเฮดเ้อค่ะบมแล้วไม่มีน่นอนคน่ของยานี่ยนียูบเบิงนะสิไปเบิ่งของไฟเลยู่หันไปสื้อมาก้วยบ่มีแต่คองบ่ยินานซนอยเออบ่มีคนขายสั่นจยสัยาบปเบิ่ไ่เาไปขอบใจเดอร์่นขายพวกเสื้อผวกมอนงานว่างงานธัตกรรมยังหันไปสิบมีเพิ่นดอกออกบูธนรเจ้าเนาะไปก่อนไก่อน้ิไปเบิงเบิกันบ่เคยได้เนว กะกินได้เนาะอ้วได้ b ตีนมมาไดรนี่กระไรนี่กระไรมากกวยนี่นี่นี่10นี่แลกบูกบนี่ป้าอีเบืนมีพี่นองอยากได้หยงว่าเือเาเดอมีทั้งกบังป้าทังเอียนกินบ่เอียนเดีกินบ่เอียนคือยังใหม่แม่จะบ่นีพี่นองเด้ นี่คือเอียนตัวเอียนทงเท่าไรนี่คือขายแนวนี้เออแล้วก็มีปลาปลาดุกปลาดุข้างหน้าอาวุปปะดุเกลี่ยแล้วก็มีโกบนอกหอยต้องแรงต้องแรงมีอาทายหูบ้างเอายิงสีจับยืนอย่างนี้ทายเป็นน้ำโปกให้ยในปาดุก็ได้ๆนีน่่นะ คิดได้ปะบักวยสวนบ้านมักวยนั่นเป็นกวยสวนเอาเมื่อปั่นปั่นกินยำเสาหอเจาสางนีดิว่าจะข้าวดหมูปิ้ย่างนีมาเอียงอันนี้เลยมาลังใหม่หมากบวบล่เฮ้ยเฮ็ดยังกิ่นต่ไปครับบ่บ่เคยเห็นเจเกลือจะเคยเห็นบอบวไล่ก็เนก็เตีวธรรมดาเนาะ

เลิกตลาดเลวก็ข cool. okay. oh, mm ้ารถมามื่อโคข้าวออกมาแลวก็ออกมาแสีว้าวที่เรางมกนั่งออกนะขจาว่าต้องรัสือยู่เลยอุ้ยคอยกัังเห็นแเด้อต้องถิดวเนี่ักรดมัอยู่ในแมันอยู่ในแงโอ้เฮ้เราง่ข่อยักได้เด้มื่อน เจ้าโง่ของขาออกมาส่งเจ้าตอนสวยฮะแต่งก็มุกเป็นกะมุกเสานี่เออสิเดอออกมาจะเสนเนาะมักแต่งพุงอะไรจิ้มพันจิ้มพันเอาบ่ซื้ออลไรแว่แม่เจ้าเลยกระเถิดเดือดเมื่อแหละเอาใหอยเซมิ้งซอสปิ้งเอาหลอดซอสปิ้งซื้อเนี่ยกินให้แม่เพื่อนอยากกินให้เราหง่โตอันนั้นมันมันยังเป็นไข่เห็นนหม เาจะว่ากำลังละสื่อยู่เขาโทรมากไหมค่ะเออละสื่อก็คือสิบ้านแล้วมืออื่นนี่ยังจุบมะละเขาสื่อค่ะอืมซุมโมงหนึ่งผมได้ประคับมาหาจังนี่ยังแหละขายยังเออเอาบ่รอเนี่ยผมว่าเอามาอยู่มากเลยเมื่อสัปดาห์นี้อ่ะนะวันนี้สิพยืนปิดคลิปหนาหันแล้วเลยนี่เอา มานะมาถือให้เนะี่ยือกล่องอยูนี้อาพี่น้องมือสะฮองกระไดแต่มากล้วยนอว่าสิมาสือเฮ็ดไปกินก็เยิ่มวด้เฮ็ดพร้อมบางอย่างนีไปแว่เพิ่นกะว่ามีจะคล้องแล้วและมามือนีเออยเพิ่นกะว่าเฮ็ดละงงเพิ่นกะล่างเก็บซื้อมืออื่นเนอเพราะว่ามือนีอากาศมันแบบมันบไดาฝนและมันแดดพอที่เฮ็ดออกแต่ว่ามือว่านี้ฝนตกมือซื้อกับฝนตกดังนั้นบไดเฮ็ดมือนีเฮ็ดกำลังออก เยื่อเมื่อนมาเชืเอสิาม,ามาอีกโดนตายแท้เยื่อเมื่อนบังชือสิมาอีกเราติดตามไปนทำกันพี่น้องสำหรับอันนี้เสื้อห่อกันเด้กินมาไข่เน,น,น่าที่เก่าเนาะบ๊ายบายพี่น้องได้กล้วยเมื่อกินนี่สิได้อาหารป่ามาเลื่อมมาแหวามาสิไปซาลาบันนี่จะขามกายกลัวมาบนว่าจะ,ะ,ะเป็นเอื้องเป็นกบเป็นอาหารสัตว์ป่าอย่างต่างๆกับมาแหวพันได้เนาะไป,ไปก่อนบ๊ายบายอย่าคล้ยคือกันเนาะ ปลาดุกปลาคอปลาดุกได้รอนนี่มีก็ะมิโก๊บท้องตะได้แหละต้องหาชอพเนาะมีเขากำน้ำนอกบนันท้ายมีเขากำน้ำตัวใหญ่ไรเนะาะเดยนลงนหนอยเ <c oughs> <c oughs> ดินมากระโจดอีกพี่น้องมีพรอยากได้ตะเล่นไปกินอี่แกนีน้เนาะ ไปนี่ก้าบแท้ๆอะไรเด้อพี่น้องเด้อกระดาษมักซะลออยตื่นอีกเนาะไปกินเยือียอันนนัตัวแรกบบหูเสร็จยังกินแต่ก็อีกอย่างก็ยังขลับเนีกินกินกินคล้องโลเลว่าท่านใดว่าสั่นซะไป